มันจิ้งจอกหรือเปล่า
คุณ เข้าไปในรูเข้าไปในรู
โอ
เขาไม่มาตามมาเหรอ
้
แม่โดนบี
ซิกมาซะเลยซิกมา
ตามไปตามไปตามไป ตามไปตาม
เจ้าทำอะไรใช่ไม่ได้แล้วนะ
เฮ้ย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 ตายทุกคน
เฮ้ย เฮ้ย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 ไอ้
เอา เอาเขา ทุกคนเขาไม่เชื่อแล้วเฮ้ยโอริโอ จิ้มกับนมอร่อยมาก ผ่าน
ของนี่มันโคตรตึงเลย
จะผ่านไงอะ เฮ้ย
เฮ้ยมาริโอ
เฮ้ยคนดูดิมันเหยียบได้
คุณโกหกผม
<laughs> จริงมันเหยียบได้ นี่จริงมัน
เนี่ย ผู้ช่วย
เหยียบได้มันเหยียบได้เห็นไหม
คนเรามองไอ
เห็นไหมเห็นไหมมันเหยียบได้
หยุดฟังผมก่อนฟังผมก่อน
ฮะ
คุณมันต้องครั้งกันอีกมันโดนไม่ได้
ก็มันเหยียบได้
นี่คุณลองมองข้างบนดิทำไมมันขึ้นมาสีเขียวเขียวมันชอบเขียนว่ามันเขียนว่าข้ามเวที ทำไมมันถึงเขียนข้ามเวที
ไม่รู้ว่ามัน
นี่เราอยู่
คุณดูดิผมเหยียบไม่คุณดูในมุมมองของผมดิ
บนเวทีเหรอ
นั่นน่ะ
ผมก็ข้ามได้เนี่ย
อ้าว
แล้วผมก็เดินตรงได้ด้วย
คุณ
อะไรเนี่ยมันเป็นออบบี้อะไรเนี่ย
happy happy มากเลย
โอ้ย
happy
ความจริงมันมีหมดยากอีกนะผู้ช่วยถ้าเราเล่นหมดยากอะ
ถ้าทุกคน
อาจจะยากแตกเสียเลย
อยากรู้ทุกคนก็ต้องไปเล่นดูนะครับ เพราะเราไม่ทำให้หยอกหยอกหยอก
ไปแล้ว หนีจากผู้ช่วยดีกว่า ไปแล้วเว้ย คุณไม่ตามผมมาเลยคนช้ามากเลยเนี่ยปล่อยให้ผมมานำหน้ามันเดียวเนี่ย
โอ้ดูคน ทุกคนดูคนขาสองข้างก่อนเถอะ
ขาหนึ่งข้างคุณเลือกเองเป็น
ฮ่าฮ่าฮ่า
คนขาหนึ่งข้าง
ชาชาโหฮ่า
แล้วคุณไปไหนอ่ะ
ผมตามหลังคุณมาอยู่นี่
อ๋อคุณตีนยังไงว่าคุณตีนอย่างนั้นนะ
เฮ้ยมีรถด้วยเคแว้นไป
เฮ้ยร้อนเลยเลยเลย
เฮ้ยไปไวมากเลยขี่รถอะ
โอ้โห
ลองดิ ผมไปไวมาก
เนี่ยคุณโกหกผม
เจ๊งทำไมอะ
มันในรถคุณเนี่ยมันเติม
น่าจะผมใช้
คุณ
ผมบักเติมอ่ะ
ก็คุณอยู่ก็คุณก็หายไปแสดงคุณขึ้นไปแล้วเฮ้ย มุงมุน
จริงๆผมไปไวมาก
หมุนล้อซุ่มฟรี
อะไร
ใครให้ตัวผมเยอะ
ล้อสุ่มมีด้วยเหรอ
คนนี้ผมเล่นแมปเท้าดีเฟม
มีด้วยเหรอล้อสุ่ม ล้อสุ่มมีด้วยเหรอ
ที่บิทอเลตเยอะเกินไปนะ
ล้อสุ่มมีด้วยเหรอ
มีเนี่ยผมสุ่มแล้ว
อะไร
สุ่มมุงล้อฟรี
ไหนอยู่ตรงไหนอะ
อะไรเนี่ยเอาคุณชนะ
อยู่ตรงไหนอะทำไมมันสูงจังอะทำไมมันสูง
เพื่อปลดล็อกของฟรีเหรอ มีกางเกงด้วยแฮะอะไรวะเนี่ยดูว่าถ้ามุมได้ผมจะได้เสื้อฟรีเหรอ
เฮ้ยเราจะได้เสื้อฟรีก็ได้เขาแจกเสื้อทุกคนอยากมาเล่นกันทุกคนต้องมาเล่นนะ
เฮ้ยคุณเห็นนูมไหมนั่นผมเอง
ไหน เดี๋ยวผมขอสุ่ม
ก็ไม่ใช่นูมเดี๋ยวไก่ดีกว่า
เดี๋ยวผมขอสุ่ม ไม่ผมสุ่ม
มันต้องได้ชนะก่อนไม่ใช่เหรอมาเขียนอย่างเงี้ย
ทำไมผมไม่ได้อะ
ก็บอกว่าเคลียร์ให้มันชนะก่อนเลย
เฮ้ยนี่ไง
ให้มันชนะก่อนโอ้ยไปแล้ว เฮ้ย
อะไรอะคือยังไง
นี่เพื่อนเชื่อผมรู้วิธีโกงแล้วดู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 
ผม
ใจเย็นๆ
รู้ดูใต้นี้นะ
ไม่ใช่คุณแค่เดินสองอันอะ เธอเดินเดินสองอันอะเดิน
ขี้โกงมากเลยทุกคน เดี๋ยวทำไมผมทะลุอะ
ก็คุณตัวอ้วนอะโอ้ผมอ้วนดีว่ะ
คุณขี้โกงอ่ะ
เอ้ยผม <laughs> เสริมหน้า
อะไรนะ
ไม่มีอะไรเสริมหน้าหรอ
ทำไมอุ้ยข้างหน้า <laughs> ดูดีน่ารักมากเลย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมผมเดินเจ้าวู
อย่าบอกนะ เฮ้ยอย่าบอกหน้านี้อะไรอ่ะ
สีเขียวไงเข้ามาเลย
ไปเลยเอาคุณก็เหยียบแล้วนี่
เออ ไม่ต้องหัวเราะอย่างนั้นเลยเฮ้ยไม่บอกผมเป็นสีอะไร
ฮะ
สีอะไร
อ๋อสีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า
โอ้ย
สีฟ้าสีฟ้าเขาแลบลิ้นลิ้นยาวมากเลยอ่ะ
แต่ว่าผมลงสีฟ้าแต่ว่า
อันดับโลกเลยนะเนี่ยลิ้นอ่ะลิ้นอ่ะ
ไม่ใช่ลิ้นนะ
ลิ้นอย่าเถียง
เถียงไม่ได้เอาผม
อย่า
สีอะไรยังไม่รู้
อะไรเหรอ
ผมไม่รู้สีอะไร
อันไหน อันไหน
นี่เออนั่นอันไหนอ่ะไม่รู้อ่ะนี่คือไหนเขียวอ่ะ
เขียวเขียว
เอ้า
โอ
ผมความจำเสื่อมมาเนี่ย
้
เอ้ยลิ้นโคตรยาว
ลิ้น เหยียบลิ้นเลยเหยียบเหยียบ
ลิ้นอย่างแบนด้วยอ่ะ
ดูฟันดิดูฟัน <laughs> ฟันหลอนั่นเนี่ยเราอ่ะ
เอ้ยเนี่ยผมเอ้ยไม่ว่าผมคือรสอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยผู้ช่วยรู้ไหมว่าผมคือลูกอมรสอะไรเอ้ย
ผมขี้ออกมาแล้ว
เฮ้ย ฟันคนเหลืองเอ้ยฟันอย่างเหลืองเอาไปขายได้ไหม
<laughs> ใช่ฟันทอง คุณผมออกมาจากก้นเขา
นี่ตัวแม่ถ้าเขากินผมเข้าไปอ่ะ
คุณเขาออกมาจากผมออกมาจากก้นเขา
เอาคุณรู้ได้ไง
ผมออกมาแล้ว
นี่ผมขอบอกได้ไหมถ้าผมเอากินไปเขากิน
เร็ว
ผมจะไปลูกอมรสอะไรอ่ะ มายองเนสหรืออะไรหรือเปล่า
กล้วย
ผมคิดว่าผมเป็นมะนาวนะ
โอ้โห ดูข้างหลังดิโถส้วม
ไหนโถส้วมในโถส้วม
ซีโดบไง
เออซีดีบอมบอมบอม yes yes ซีดีบอมอันดีฟดีฟ
อย่าร้อง แล้วก็ติดลิขสิทธิ์ ไงเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไงคุณอย่าพึ่ง อ๋อฮะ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 
สีแดงสีแดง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 นี่แล้วลีกเลี่ยงเหรอ
โอเคโอเค ใช่เราต้องร้องแบบตรงข้ามไงไม่ให้เขารู้ว่าเป็นเพลงเขาเดี๋ยวเขา
มันติดกันสิไม่ใช่เหรอ
ไม่ติดดีกว่าไม่รู้ช่างเถอะอุ้ยสายลุง
ไปแล้วเออ
ดูแบบติดมุนตามุนตา
มาคุณมึนได้ไง
ไม่รู้อ่ะ
แล้วฉันใช้จะอยู่ตรงไหนเนี่ย
ว่ายน้ำได้ไหมอ่ะโอ้โหไม่นะมันตกคอเฮ้ย
เฮ้ยเอาสโลว์เลย
คุณเราว่ายน้ำดิมันไม่ลงนะแต่ว่ามันไหนนู้นอ่ะวาร์ปหาย
คุณ กดกระโดดไปได้ไง
มันวาร์ปหายไปเลย
ไปแล้วไม่อยากคุยกับคนบ้านะครับ
อุ้ย
อะไร เฮ้ยผมเจอ
อะไรรอด้วยรอด้วยรอด้วยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอด้วย
ชาร์ก จะลอง Baby Shark ไหม เอา baby
โอ้ยอย่าบอกนะเราต้องออกไปทาง
ต้องผมจองให้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า
อย่าบอกนะเข้าไปในปากปลาชัก
เอา Baby Shark นะ
เมื่อกี้เราก็เข้าปากคุณแล้ว
นี่เอา Baby Shark มันหน้าแบบนี้อ่ะ
ดู
แล้วฉลามเป็นอย่างนี้อ่ะตามันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
คุณดูดิ ดูข้างหลังดิตัวขาดด้วยนะ
ใช่ผมเป็นแล้ว มันคือ Among Us จ้ะ
คุณมันไม่เดินตรงอ่ะโอ้ไม่ดีเลย
ผมสไตล์เอียงอ่ะว่าผมอ่ะ ผมเอ้ยผมโกงผมโกงนี่มันคุณไม่เดินทางนี้อ่ะคุณไม่ฉลาดเลยมันเดินทางนี้ได้นะเฮ้ย
โอ้ทุกคนเดี๋ยวไม่สนใจเขาเลย
อ้าวในคลิปคุณเลยนะไม่ได้ยิน
ช่าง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 
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
เฮ้ยติ๊กเลยกีติ๊กเลยกี
ไอเนี่ย
บีบีดีบีดี
เฮ้ยนี่มันแมปนั่นนี่วะ
เลยลองแบบตรงค่ะเว้ยป๊อปแป๊บมันฟินนะเหยียบแบบเนี้ยถ้าคนจริงๆเนี่ย
แม ป
แต่มีสิลื่น
เฮ้ยอะไรเนี่ยมันคืออะไร มันคือสี่เหลี่ยมเหรอ
คุณเดินตรงเลย
โอ้ว้าว Amazing มากโอ้คนดูนั่นสิมันไกลมากเลยเนี่ย
บัว ผมรู้แล้วว่าผมจะเรียกคุณว่าอะไรข้าวโพดสีเหมือนข้าวโพด
แล้วว่าทุกคนกำลังดูผมกำลังตกใจว่ามันใหญ่ยังเลยอ่ะเฮ้ยผมเห็นคนบินได้คนไทยบินได้เฮ้ย
ข้าวโพด เฮ้ย เฮ้ยผม โอ้โอ้ คุณช่วยทีอ่ะ
ช่วยที่
นี่ดูดิ
ผม
ดูดิ
คือ Among Us
เฮ้ยหนุกมากเลยอ่ะ
เฮ้ยถ้าเรากดกระโดดแล้วมันจะแบบเป็นยังไงอ่ะ
ก็แบบปิวไปเลยเอ้า
โอ้ยเฮ้ยผมโดด
เฮ้ยมันเหยียบได้ด้วยเหยียบพื้นได้ด้วยเดี๋ยวบอกนะว่าเราอ้อมเฮ้ยเราอ้อมได้เราอ้อมได้
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เพื่อนเราหนุกอ่ะหนุกอ่ะเอาไม่ต้องไปด่านอื่นแล้วเล่นด่านนี้ก่อน
อะไรเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยผมข้ามมา
ชึบชึบชึบโอ้ย
ไม่ช้างช้าง
ไปแล้วมันง่ายมากเลย
เฮ้ย พัดเลย
ก็สมกับเป็น obby ที่ห้ามกระโดดนะ
ทำไมคุณสุ่มได้อ่ะอ๋อต้องสุ่มด่านจบใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ต้องจบก่อน
อ๋อ
ผมคงไม่มีเวลามาเล่นต่อมันโคตรไกลเลยมันเนี่ย ผมควรบินได้ด้วย
เฮ้ยแต่ว่าผมเคยเล่นอีก
เฮ้ยมันไม่ควรบินเยอะเลยวะเนี่ย
ผมเคยเล่นอีกแมปด้วยนะ
แมปอะไร
แต่ว่าผมมา